โอ้รถเหมือนกับไม่มีกำลังอัดเลยนะครับ เครื่องยนต์4จังหวะนะครับ ดึงไปดิ น้ำมันก็เติมแล้วนะครับ อาการดึงแล้วเครื่องกำลังอัดไม่มีนะครับดูน้ำมันแยกน้ำมันขึ้นไปปะ แยกดิ จืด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 โอเค เอา ดึงดิมีกำลังปะ กำลังหายเลยนะครับอันดับแรกนะครับเครื่องใหม่อยู่เราต้องถ้ามีการใช้งานนะครับหรือว่า นะครับกำลังอัดไม่มีนะครับดึงเลื่อนๆเลื่อนๆไม่มีตุ๊บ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 นี่นะครับเราดูที่วาล์วก่อน เตรียมประแจมาเปิดที่ฝาครอบวาล์วเพื่อทำการเช็คนะครับ อาการใช้งานไปนานๆนะครับเครื่องยนต์4จังหวะพวกนี้ต้องหมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องการบำรุงรักษานะครับแล้วก็เช็คที่วาล์ว นะครับดูที่ระบบน้ำมัน คาร์บูเรเตอร์แล้วก็กรอง อากาศนะครับเบื้องต้นเรา อันดับแรกก็จะเปิดนะครับชุดฝาครอบนี้ออกมาก็จะทำการเช็คที่วาล์วว่ากำลังอัดมีไหมไฟมีไหมน้ำมันมาไหมนะครับ เช็คดูเบื้องต้นนะครับไฟไม่มีปัญหานะครับก็จะทำการ เปิดฝาครอบวาล์วเพื่อทำการเช็คดูว่า นะครับ วาล์วเราปกติไหมเอ่ย นะครับ เมื่อการใช้งานไปนานๆนะครับต้องหมั่นตรวจเช็คดูน้ำมันเครื่อง หมั่นตรวจเช็คดูระยะห่างของวาล์วเช็คยังไงเรานายช่างมือใหม่ นะครับ บางครั้งก็ติดบ้างไม่ติดบ้างกำลังไม่มีเดินเบาไม่ได้นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องคงเข้าใจกันว่า หายขึ้นมาดิปึ๊บหา mark แล้วก็หาจังหวะ นะครับเราทำความเข้าใจช่างมือใหม่เรานะครับอันนี้ท่อไอเสียนะครับ ฝั่งนี้ท่อไอดีทางฝั่งคาบู นะครับของเขาก็จะมีวาล์วนะครับไอดีวาล์วไอเสียนะครับให้เราหมุนเครื่องยนต์นะครับหมุนเครื่องยนต์เนี่ย หมุนเครื่องยนต์นะครับไปตามรอบของมันนะครับเครื่องยนต์หมุนไอดีกับไอเสียทำงานดูนะครับดูนะครับหมุนไปไอดีกดลงเห็นไหมฝั่งไม่ใช่ไอเสียเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมพลิกทางก่อน พลิกทางมาอยู่ฝั่งนี้นะพลิกทางมาปุ๊บใกล้ๆกันเลย ฝั่งท่อไอเสียนี่จะเป็นวาล์วไอเสียเห็นไหม ฝั่งท่อไอดีจะอยู่ฝั่ง นะครับวาล์วไอดีอยู่ฝั่งท่อไอดีคาบู ท่อไอเสียเราดู2วาล์วนะครับวาล์วไอเสียถ้ามันกดลงแสดงว่ามันคายไอเสียออกมันจะเปิดวาล์ว แต่ถ้ามันกดไอดีลงนะครับมันก็จะเปิดอากาศกับน้ำมันไหลเข้ามาในห้องเผาไหม้พร้อมที่จุดระเบิด นะครับวิธีการเช็ควาล์วดูดีๆนะครับวิธีการเช็ควาล์วช่างเรา นะครับอาการวาล์วยันกำลังอัดไม่มีสตาร์ทเดินเบาไม่ได้นะครับ4จังหวะดูอย่างนี้นะครับ อ้าวดึงเครื่องยนต์ครับเราจะเช็คในจังหวะอัดนะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับไอเสียกดลงคลายนะครับเริ่มต้นนะครับจังหวะแรกเลยครับดูดนะครับดูดแล้วเด้งขึ้นก็คืออัดพอไอดีกดลงแล้วเด้งขึ้นให้มาดู mark นะครับ ให้ดู mark เริ่มใหม่กันดูใหม่อีกรอบนะครับ กดลงไปไอเสียคลายไปอยู่นะครับไม่ยุ่งไม่ยุ่งไอดีกดลงแล้วเนี่ยจังหวะนี้แหละนะเด้งขึ้นแล้วก็พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหมุน นะครับมาดูที่ mark ของเราดึงกระตุกกระตุกขึ้นมา มันจะมี mark ให้ดูนะครับ ชี้ดิ จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับถ้าไอดีเด้งขึ้นกดลงไปแล้วมันเด้งขึ้นนะครับไอดีมันกดลงแล้วเด้งขึ้นนะครับเด้งขึ้นแล้วมาดูที่ mark สามเหลี่ยมนี้ให้มันขีดมาอยู่ที่12นาฬิกาเที่ยงตรงให้มันตรง กระตุกมานิดนึงให้มันเที่ยงตรงหมุนไปมือหมุนไปก็ได้ จุดเข้าไปไปไหม
อืม
จับแน่นๆมาแล้ว โอเคนะ เห็นสามเหลี่ยมนะครับเห็นนะครับซูมนะ ซูมกล้องก่อนเบอร์อยู่ จึ๊บนี่นะสามเหลี่ยมนะ มันดำๆเห็นนะครับชี้ขึ้นไปหลังจากนั้นก็ทำการเช็ควาล์วดิ ขยับดูวาล์ว มันต้องขยับได้นะครับมันต้องขยับได้ ทั้งไอดีไอเสียต้องขยับได้ขยับได้ไหม
ไหนนะครับ
แน่นเลยอ้าวถ้ามันแน่นอย่างนี้แก้ไขยังไงนะครับถ้ามันแน่นอย่างนี้เราขยับไม่ได้นะครับขยับอย่างนี้มันแน่นนะครับ ขยับได้นิดๆมันแน่นพอมันแน่นเกินไป กำลังอัดไม่มีเราก็ต้องคลายออกเพื่อให้ นะครับ วาล์วปิดสนิทตอนนี้วาล์วปิดไม่สนิทนะครับหรือว่าวาล์วยันนั่นเองอ้าวลองเซตดูใช้ประแจเบอร์ไหน
เบอร์ 8ครับ
เบอร์8นะครับ
เป็นหกเหลี่ยม
คลายออกแล้วก็ทำการ นะครับใช้หกเหลี่ยมนะครับ ให้มันขยับได้แล้วกันนะครับเราอยู่ตามบ้านเราไม่มี feeler นะครับตั้งค่าทำให้มันขยับได้นะครับถ้ามันเสียงดังก็ขยับเข้าถ้ามัน ชิดเกินมันก็นะครับเป็นอาการวาล์วยันนะครับ ปรับตั้งโดยหกเหลี่ยมแล้วก็ประแจเบอร์8ทำการล็อกนะครับ ตอนนี้เราเซตที่วาล์วไอเสียนะท่อไอเสียนะครับ เซตเข้าไป เอาเวลาตัดหญ้าไปสัก 2-3 คันเทนานะครับ อาการมันก็จะนะครับดับหรือเดินเบาไม่ได้ อาการเครื่องร้อนมันจะเป็น นะครับพออัดเข้าไปหนักๆหน่อยใช้งานไปหนักๆหน่อย เขาเรียกว่าอาการวาล์วยันนะครับเอาลองดูตอนนี้ขยับได้นะครับให้มันขยับได้ขยับขึ้นลงอย่างนี้นะครับขยับขึ้นลงครับขยับขึ้นลงอย่างนี้นะครับดับโยกผมจะดับดับดับนิดเดียวนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันโอเค เอา โอเค โอเคเมื่อกี้มันยันนะครับยันอยู่กำลังอัดไม่มี เน้นกำลังอัดตั้งวาล์วให้ห่างแต่ถ้าห่างเกินไป วาล์วเสียงก็จะดังขึ้นมาเครื่องยนต์ ได้ไหม
อ่า
ได้นะโอเค หลังจากนั้นก็จะลองสตาร์ทลองดูนะครับ ว่ามันจะ กำลังอัดมาไหม ก็จะทำการปิดฝาครอบก่อน อันนี้เป็นเครื่องสาธิตนะครับเครื่องสาธิต อีกอาการหนึ่งใช้งานไปนานๆวาล์วเราดีปกติแต่ว่า เหมือนกับไฟมันหายนะครับ คอยเราจะถี่เกิน นะครับการตั้งคอยก็คลายหกเหลี่ยม นะครับตอนนี้ออกแล้วก็ทำการขยับ เพื่อไม่ให้นะครับ ล้อนะครับแม่เหล็ก นะครับใกล้เกินไปนะครับห่างก็ไม่ได้ถี่ก็ไม่ได้ นะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับตัวนี้ก็สำคัญ หัวเทียนมีไฟไหมลองดูดิแยกน้ำมันตัดติดไหม ดึงเหมือนกับมีกำลังอัดไหม เนี่ย ติดแล้วนะครับ นี่คืออาการวาล์วยันนะครับแต่ถ้าวาล์วปกติมันก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเค เดินเบาได้นะเร่งเรื่องไหน โอเคนะครับเอาดับสตาร์ทใหม่เนี่ยเสียบแจ็คฟังนะ มันจะมีสวิตช์เสียบ ลองตัดอีกรอบติดง่ายไหม ต้องหมุนโชคครั้งแรกแล้วก็ปิดโอ้บาทเดียวเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องดูแลเบื้องต้นนะครับลงคลิปนี้อาจจะเบบีเกินไปนะครับถ้านายช่างมือใหม่เจออาการนะครับใช้งานไปนานๆเครื่องยนต์ร้อนแล้วก็ดับเดินเบาไม่ได้นะครับ ต้องทำการเช็ควาล์วการเช็ควาล์วนั้นก็รู้จังหวะนะครับเช็ค mark ให้เป็นเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้า4จังหวะ ทำอยู่ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องจีนนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับราคาเบาๆนะครับโอเควันนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ